สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ ด่วนพบเก้าทหารเรือดับสลดหนึ่งศพ เร่งตามหาอีก ยี่สิบเอ็ด ชีวิต เรือหลวงสุโขทัยจม เผยเรือที่ช่วยยังไม่สามารถเข้าฝั่งได้เนื่องจากสภาพคลื่นลมแรง เมื่อวันที่ สิบเก้า ธันวาคมรายงานข่าวแจ้งว่าจากกรณีเรือหลวงสุโขทัย พร้อมกำลังพล หนึ่งร้อยหก นายของกำลังทหารเรือประสบอุบัติเหตุอับปางจมใต้ทะเลเมื่อช่วงดึกวันที่ สิบแปด ธันวาคม หกห้า ที่ผ่านมา โดยเร่งให้ความช่วยเหลือตลอดทั้งคืน และมีผู้สูญหาย สามสิบเอ็ด นาย ล่าสุดมีรายงานเมื่อเวลา สิบสองนาฬิกาสี่สิบนาที นายสอนชน ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เตรียมรับกำลังพลของกองทัพเรือที่ได้รับการช่วยเหลือจำนวน เก้า นายพบเสียชีวิต หนึ่ง ราย โดย เก้า รายที่รอดชีวิตมีสภาพอิดโรย นอกจากนี้ยังคงไม่ทราบชะตากรรมอีก ยี่สิบเอ็ด นาย โดยเรือยังไม่สามารถเข้าฝั่งได้ เนื่องจากสภาพคลื่นลมแรง และน้ำมันเชื้อเพลิง ไม่เพียงพอจึงทอดสมอบริเวณบางคลื่น ช่วงเกาะเสม็ดจังหวัดชุมพร ขอขอบคุณแหล่งข่าวข่าวสดค่ะ
หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ